สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 4 พฤษภาคม คศ 2023 นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีประจำวันนี้จัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 2 4 U ครับในช่วงแรกส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด 789 ในเวลา 20.30 น.เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยก 168 นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆขอแนะนำเลยครับที่พักยก 168 นะครับมวยพักยกระบบออโต้นะครับเปิดราคาเดียวกับสนามมวยกับเวทีมวยนะครับมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดี่ยวมวยสเต็ปนะครับมวยพักยกเราคืนค่าคอมให้ทุกยอดเล่นนะครับการเงินมั่นคงฝากถอนไวผมการันตีนะครับดีกว่าเล่นหน้าตู้แน่นอนนะครับพิเศษสุดสมัครวันนี้เข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีนะครับพร้อมรับเสื้อสุดเท่ไปเลยฟรีๆอีก1ตัวนะครับแถมร่วมกิจกรรมทายผลมวยสเต็ปลุ้นรับอีก 10,000 บาททุกสัปดาห์นะครับกดสมัครทักถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังไม่พลาดเป้าแน่นอนนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่1ในรายการศึกเพชรยินดีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านมังกรหยกเทศบาลเขาบางแกกหรือชอไทยเศษนะครับวันนี้เจอทางด้านศิวราชทอตอนาอ้อหรือพอหลักบุญนะครับชกกันในพิกัด107 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านมังกรหยกเทศบาลเขาบางแกกชั่งน้ำหนักได้ 107.3 ลดไป 0.3 นะครับส่วนทางด้านศิวราชทอตอนาอ้อหรือพอหลักบุญชั่งน้ำหนักได้ 107.3 ลดไป 0.3 เช่นเดียวกันนะครับสำหรับศิวราชทอตอนาอ้อนะครับเป็นมวยจังหวัดเลยซ้อมที่ค่ายทอตอนาอ้อนะครับสไตล์การชกก็เป็นมวยเข่าเตะขวาต่อยขวาขอคอล็อกตีครับเข่าในเหนียวแน่นแล้วก็มีก๊อก1ก๊อก2ต่อยแรงตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นศิวราชทอตอนาอ้อหรือพอหลักบุญนะครับเดี๋ยวเราดูสไตล์การชกของทางด้านมังกรหยกครับเทศบาลเขาบางแกวกกันบ้างนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเตะต่อยแรงขวางในปั้มตีฉลาดหลักเหลี่ยมดีหักแทงดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน มังกรหยกเทศบาลเขาบางแกรกนะครับ สำหรับฟอร์มหลังของทางด้านมังกรหยกนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านลักสองแควพิษณุราชันเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนิน และก็ชนะคะแนนทางด้านสกายนุ้ยสี่มุมเมืองเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ที่เวทีมวยรังสิต ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนฉลามดำแพ้น็อกนะครับโทษทีแพ้น็อกฉลามดำสิทธิ์กำนันหนึ่งในยกที่ 1 เมื่อวันที่ 19 เมษายน 2566 ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้าน มังกรหยกเทศบาลเขาบางแกรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านศิวราชทอตอนาอ้อหรือพอหลักบุญกันบ้างนะครับ ก็ชนะคะแนนศิลปะไทยสิทธิ์จ่าอุ้มเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็แพ้คะแนนเพชรดำชอพิชิตเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2565 นะครับที่เวทีมวยรังสิตและก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนยกนาทีสอก้องเกียรติเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน ศิวราชทอตอ นาอ้อนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน ศิวราชทอตอนาอ้อนะครับเป็นมวยเข่าในอาชีพก็ว่าได้นะครับและก็เป็นมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงอาวุธหนักอาวุธแรงวันนี้น่าจะมาแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 1 ในรายการนะครับผมออกไปที่ทางด้านศิวราชทอตอนาอ้อนะครับวันนี้จัดไปอย่าให้เสียเขาจะมาแจ้งเกิดนะครับคู่นี้หนึ่งในรายการนะครับผมออกไปที่ทางด้านศิวราชทอตอนาอ้อนะครับจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านปลายฟ้าสอแสงชัยหรือสิงห์เนวินกาลสินธุ์หรือไดโน่ไฟยิมหรือสิทธิ์ช่างระนะครับนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซ้อมที่มหาหลวงมวยไทยนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเล็กสัตว์รถสวยจ่าเจตสายผิวหรือศักดิ์นรินทร์สจต้งปลาจีนนะครับมวยมาแทนเลมโบจิ๋วนักชกจากเมืองอุบลวันนี้ชกกันในพิกัด 108 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านปลายฟ้าสอแสงชัยชั่งน้ำหนักได้ 107.9 ขาดไปจุด 1นะครับส่วนทางด้านเล็กสัตว์รถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับชั่งน้ำหนักได้ 109.5 ลดไป 1.5 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ส่วนสไตล์การชกของทางด้านเล็กสัตว์รถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับเป็นมวยขวาเปิดเกมเตะต่อยแรงเข่าในเหนียวแน่นศอกสวนแรงไปแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเล็กสัตว์รถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านปลายฟ้าสอแสงชัยนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธคล่องแคล่วว่องไวมีศอกมีหมัดครับนี่คือสไตล์การชกของด้านปลายฟ้าสอแสงชัยนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านปลายฟ้าสอแสงชัยนะครับก็ชนะน็อกทางด้านกิตติภพวิสุทธิรังสีอะคาเดมี่ ในยกที่ 5 เมื่อที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับ แล้วก็ชนะน็อกเพชรน้ำหนึ่งวิรยุทธ์ฟาร์มในยกที่ 1 เมื่อที่ 4 มีนาคม 2566 ที่จิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดแพ้น็อกให้กับทางด้านลาวสตาร์เกียรติธงยศเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินในยกที่ 4 ครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านปลายฟ้าสอแสงชัยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเล็กซัสรถสวยจ่าเจตสายผิวกันบ้างนะครับก็แพ้นอกกันทางด้านหลานย่าโมววัฒนะในยกที่ 5 เมื่อวันที่ 6 กันยายน 2565 ที่รังสิตแล้วก็แพ้น็อกเพชรโทเพชร40,000ในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2566 ที่จิตเมืองนนท์ไฟล่าสุดก็แพ้คะแนนทางด้านแลมโบ้จิ๋วนอสงวนพงศ์เมื่อที่ 1 เมษายน 2566 ที่จิตเมืองนนท์ครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเล็กสัตว์รถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านปลายฟ้าสอแสงชัยนะครับเป็นมวยซ้ายครับฝีมือครบเครื่องวันนี้น่าจะ เอาชัยชนะไปได้นะครับ คู่ที่ 2 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านปลายฟ้าสอแสงชัยนะครับ จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน กัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์หรือวอสันใต้หรือนายกสร้อยเวียงยองลำพูนนะครับนักชกจากจังหวัดสกลนครลูกชายของเจ้าไฝครับไทยแลนด์ปิ่นสินชัยนะครับวันนี้เจอทางด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์หรือระดับเพชรสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับนักชกจากจังหวัดปทุมธานีลูกชายของเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องนะครับซ้อมอยู่ที่คลอง3ธัญบุรีนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 114 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์ชั่งน้ำหนักได้ 113.9 ขาดไปจุด 1นะครับส่วนทางด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 114.4 ลดไปจุด 4ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าดีฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแล้วก็ตั้งรับดีแล้วก็มีศอกมีหมัดสวนครับขยันชกขยันต่อยออกอาวุธแรงแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับส่วนสไตล์การชกของด้านกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมเชิงดีปั้มตีไล่แขนเก่งขวางหน้าฟันศอกแรงหมัดแรงเตะขาแรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับส่วนฟอร์มหลังของนั่นกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับ ก็ชนะน็อกทางด้านโกไลแอดกอลุ่งธนเกียรติในยกที่ 3 เมื่อที่ 28 มกราคม 2566 ที่จิตเมืองนนท์แล้วก็แพ้คะแนนแวววาวอกินปทุม เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2566 ที่จิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้าน แก่นอุบลพอหลักบุญเมื่อที่ 4 เมษายน 2566 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของนั่นกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของนั่นโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์กันบ้างนะครับ ก็ แพ้คะแนนยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2516 ที่จังหวัดอุทัยธานี แล้วก็มาชนะคะแนนทางด้านเพชรสุพรรณปอปัจจันศรีเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2566 ที่จังหวัดกระบี่ไฟล่าสุดแพ้คะแนนเพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันเหน่ง เมื่อวันที่ 13 เมษายน 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมชอบความคล่องแคล่วว่องไวครับชอบไปที่ทางด้านกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง วันนี้ผมมองว่ากัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์จะมาเก็บชัยชนะไปได้นะครับ คู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับ ให้ไป 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับ ไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรสองแสงเพชรเจริญวิทย์ นักชกจากมหาสารคามซ้อมที่ค่ายเพชรเจริญวิทย์ที่จังหวัดมหาสารคาม วันนี้เจอทางด้านสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ หรือเพชรเออ่างทอง หรือจ่าบ่าวกองสืบนะครับ นักชกจากจังหวัดชุมพรซ้อมที่ค่ายสอบุญมีฤทธิ์อยู่ที่ย่านปิ่นเกล้านะครับ วันนี้ชกกันในพิกัด 113 ปอนด์นะครับ เมื่อเช้านี้ทางด้าน เพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ชั่งน้ำหนักได้ 114.1 ลดไป 1.1 นะครับ ส่วนทางด้านสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้นะครับชั่งน้ำหนักได้เมื่อเช้านี้ 114.5 ลดไป 1.5 นะครับ นี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ครับ ก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่อง ดักเสียบดักแทง เหลี่ยมเชิงดี จังหวะฝีมือดีครับ วันนี้เจอกันอีกครั้งครับ ใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับ เดี๋ยวเราดูสไตล์การชกของทางด้าน เพชรสองแสงเพชรเจริญวิทย์ครับกันต่อครับว่าเป็นมวยประเภทไหนครับสำหรับเพชรสองแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่อง ตั้งแขนดีขวางหน้าดันแทงบูดุดัน เคยชนะมา วันนี้ rematch fight กันอีกหนึ่งครั้ง ใครจะเป็นหมู่หรือจ่าจะโดนย้ำแค้น หรือจะโดนสางแค้นก็ต้องติดตามนะครับ นี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับ ก็ชนะคะแนนทางด้านเพชรนำชัยสจโต้งปลาจีน เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2566 ที่จิตเมืองนนท์แล้วก็ชนะคะแนนยอดกล้าพอวิเศษยิมเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2566 ที่จิตเมืองนนท์ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 11 เมษายน 2566 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้นะครับก็ชนะคะแนนแก่นอุบลพอหลักบุญเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแพ้คะแนนกระดูกเหล็กออัจฉริยะเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 ที่จิตเมืองนนท์แล้วก็ฝ่ายล่าสุดชนะคะแนนกระดูกเหล็กออัจฉริยะเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2566 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้นะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน ความแข็งแกร่งแข็งแรงและก็ยืนระยะมั่นคงนะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์เคยชนะมาวันนี้ผมมองว่าน่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ